สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha แปดสิบหก tarot เนาะมาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคย วันนี้เราทำ topic หัวข้อเขาอยากเจอเราอีกไหม เขาคิดถึงเราไหม เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขาอยากเจอเราไหมนะ โอเค ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นของคุณนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมา เลือกกองไพ่หรือเลือกลูกแก้วที่คุณชอบ กองที่หนึ่งสีฟ้า กองที่สองสีเขียว โอ้ขอโทษทีค่ะ <laughs> กองที่หนึ่งสีฟ้า กองที่สองสีชมพู กองที่สามสีม่วง โอเคแม่หมอสับสนหรือเปล่านี่ <laughs> โอเค ขอบคุณการกดติดตาม การกดไลค์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็พี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ แม่หมอขอค่าครูเป็นการกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ จะได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ การดูไม่ได้เจาะจงดวงใครอาจจะมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย หรืออาจจะตรงไปทั้งหมดก็ได้นะคะ ดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจเก็บเอาไป เป็น แรงบันดาลใจที่ดี แต่ถ้าดูแล้วไม่สบายใจ โยนมันทิ้งไปหรือเก็บมันไว้ตรงนี้ โยนมันไว้ตรงนี้ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะคะ โอเค อย่าไปซีเรียสกับการทำนายแบบ การเลือกเนาะ โอเค ถ้าจะให้ดีคือการดูดวงส่วนตัว จะให้คำตอบคุณได้มากที่สุดในทุกเรื่องราวของคุณนะคะ ไปกันเลยนะ ขอค่าครูการกดติดตาม การกดสั่นกระดิ่งนะสำหรับพี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เลือกได้แล้วไปเลยนะคะ โอเค สีฟ้า ก่อนอื่นช่องนี้เราเช็คพลังงาน energy แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกลูกแก้วแล้วก็ต้องดูพลังงานของคุณด้วยนะ ว่าเรื่องราวของคุณตรงไหมนะคะ อันดับแรกเนาะ ขอดูพลังงาน energy และความสัมพันธ์ที่คุณเจอหน่อยค่ะ อืมตอนนี้มันคุณอยู่ในสถานการณ์ของ การเดินจากมาอะไรบางอย่างจำใจจบจำใจจากหรือจากสิ่งที่ไม่โอเคมาเพื่อจะไปสู่สิ่งใหม่อะไรใหม่ๆนะคะ ถึงแม้ว่าไม่อยากจะจากแต่ก็ต้องจาก อ่า เหมือนเจอความรักครั้งใหม่ เจอกับสิ่งใหม่ๆ หรืออยากเจอกับความรักครั้งใหม่ เหมือนคุณกำลัง healing ตัวเองแล้วก็อยู่ได้ เหมือนคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ อืม คุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ อ่า สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ดี แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองได้เร็ว ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือเหนื่อยหนักในทุกเรื่อง มันจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรู้สึก ไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามากระทบคุณ คุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้เร็วได้ดี แล้วก็พยายามปรับตัวเองได้ดีมากๆ คุณเป็นเหมือนเป็นเลือดเป็นเลือดนักสู้อะ เหมือนคุณจะเป็น อ่า ไม่คิดนาน ไม่เหนื่อยนาน พยายามปรับตัวเองให้เจออะไรที่มันโอเค เหมือนคุณกำลังเจอกับความรักกับคนนี้นะ คนที่คุณนึกถึง คุณรู้สึกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่ากลับมา หรือคุณได้เจอกับคนรักที่คุณถูกใจ มาเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคนรัก เป็นเหมือนคนที่เข้าใจ กันได้ดี เหมือนความรักครั้งนี้ที่คุณเจอ หรือคนที่คุณถามถึงคุณรู้สึกดีกับเขามากๆ อืม เหมือนคุณได้แบบได้พบเจออะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นที่มีความสุขขึ้นในเวลาในเวลาขณะนี้ ถ้าพลังงาน energy เป็นประมาณนี้ไปต่อค่ะ เรามาดูพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณกันว่าเขาเป็นอย่างไรนะ เออเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าดูดีมาก เป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่แบบทำอะไรทำจริง เป็นคนที่มีความชัดเจนในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมาย การคบกันหรือคุณมีเหตุและมีผล อืม เขารู้สึกชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบคุณนะ อืม เขาเหมือนพร้อมที่จะผจญภัยไปกับคุณ เหมือนพร้อมที่อยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ไปกับคุณนะ โอเค คุณกับเขาอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะ มีการพบ มีการคุย ความสัมพันธ์เนี้ยกำลังเริ่มไปได้ได้ดี แต่บางทีเขาก็มีความเครียด หรือมีความวิตกกังวลเหมือนกันว่า คุณกับเขาอะจะไปกันได้ ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นกังวล แต่ในใจลึกๆแล้วเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรา โอ้โฮ เขาว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ เขารู้สึกว่าชีวิตเขาผ่านสถานการณ์อะไรมาเยอะ ผ่านเรื่องราว ผ่านผู้คนมามากมาย แต่ไม่เคยเจอใครที่เหมือนคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้ชายที่เก่ง มีความรู้ มีความสามารถ มีอะไร มี มีองค์ประกอบทุกอย่างครบด้านน่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางโลก ทางธรรม ทางความสามารถ ทางความสวย ทางอะไรทุกอย่างอะ คุณแบบเก่งอะ เออ เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจที่ได้รู้จักคุณนะ โอเค เหมือนจริงๆเขาก็เป็นคนที่แบบว่าดูดีมีเสน่ห์หรือมีตัวเลือก แต่เขาเลือกที่จะคบกับคุณ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เขาก็รู้ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะครองใจคุณ นะ เขารู้ว่ามองเขามองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์มากๆในเวลาขณะนี้ เขารู้สึกดีๆมากๆกับคุณ อืม เขาชอบคุณเขาแล้วแหละ โอเค เขาอยากจะพยายามนะคะ ที่จะทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปข้างหน้า เขามีความแอบหึงแอบหวง มีการหวงคุณด้วยนะคะ กลัวคุณไปเจอคนใหม่ กลัวคุณมีใครเข้ามา กลัวว่าคุณจะไม่มีเขาเพียงคนเดียวนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตาม topic นี้ว่าเขาอยากเจอเราไหม เขาคิดถึงเราไหม เขาอยากเจอเราไหม โอ้โห เต็มสิบเลย อยากเจอมาก อยากพาไปหาครอบครัว อยากพาไปหาเพื่อนฝูง อยากไปแนะนำให้ใครต่อใครรู้จัก อืม แต่ว่าสถานการณ์บางอย่างก็เหมือนเขาก็ต้องดูความเป็นจริง ดูชั้นเชิง ดูเราดูเขาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แต่เขาก็เชื่อว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะไปต่อ เขามีความหวังมี passion ต่อคุณนะ อืม อืม ถึงแม้ว่าบางครั้งสถานการณ์คุณกับเขาการรู้จักกัน การรู้จักกัน การคบกัน การได้รู้ การได้พูดคุยกัน บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะยังเป็นไปอย่างที่ใจหวังไม่ได้ไปทั้งหมด แต่เขาเชื่อว่าถ้าเรารักกันมากพอ เชื่อใจกันมากพอ เราสองคนหรือคุณกับเขาอ่ะจะไปกันได้ในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยตอนเนี้ย เนี่ยเขาอยากเจอคุณนะ อืม เขาอยากเจอคุณอ่ะ อืม เขามีความหวังว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกลิขิตมาให้เจอกัน เขาคาดหวังว่าคุณหรือเขาคงจะไม่มีใคร ถ้าความสัมพันธ์นี้พวกคุณต่างโสดต่างมาเจอกัน เขาอยากจะแสดงออกซึ่งความสัมพันธ์นี้ให้ผู้คนได้รู้จักว่าพวกคุณคบกันนะ อ่า เขาอยากเจอคุณ เขาอยากมาพาคุณไปแนะนำให้ใครต่อใครรู้จัก เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาภูมิใจที่ได้รู้จักคุณ เขาภูมิใจที่เขาได้เจอคุณ เขาภูมิใจที่เขาได้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เขาอยากเจอคุณมากๆด้วยนะคะ อ่ะ เขาเป็นอย่างไรกับเราต่อ อืม แต่เหมือนในสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะยังไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอะเนาะ อืม เนี่ย เขาคิดถึงแบบเขาอยากจะพาคุณไปดินเนอร์ อยากพาไปเที่ยวทะเล ไปกินข้าว ไปดูหนังฟังเพลงอยู่กับบรรยากาศที่มันโอเค บรรยากาศที่มันโรแมนติกที่มีกันและกันเพียงคุณกับเขาสองคนนะ อืม แต่ว่าบางอย่างมันสถานการณ์มันก็อาจจะมีนิ่งๆหน่อย เหมือนเขาก็ดู คือเขาชอบคุณเขารักคุณแหละ แต่เขาก็แบบว่าก็ดูเชิงเราเหมือนกันนะ ว่าสามารถทุ่มใจให้กับคุณไปได้ทั้งหมดไหม ในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนคุณดูดีขนาดนี้ คุณมีใครไหมอะไรเงี้ยค่ะ อืม เขาเป็นคนฉลาดคิดฉลาดเลือกฉลาดทำนะ คนที่คุณกำลังคบหาดูใจ แต่เขาอะรู้สึกดีมากที่มีคุณ เหมือนคุณเป็นคนที่เขาไว้ใจได้ เขาอยู่กับคุณเขารู้สึกอบอุ่น จากที่เขาเป็นคนแบบว่า เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนแบบเหมือนเจ้าเจ้าชู้อะ แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาแบบว่าเหมือนเขาสยบต่อคุณอะ เหมือนคุณเอาเขาอยู่อะค่ะ อืม มันเหมือนมีอะไรสะกดใจเขาให้เขาเชื่อฟังคุณนะ อืม เขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วเขาก็อยากเจอคุณด้วยนะคะ อืม ยังไงต่อ เนี่ย โอเค ที่บางทีเขาตอนนี้เขาเหมือนชีวิตเขาเองก็จะมีเรื่องราวที่มีปัญหาหน่อย แต่เขาสะสางเวลาสะสางอ่าสะสางสถานการณ์ปัญหาชีวิตของเขาได้ เขาจะรีบมาหาคุณทันที หรืออยากจะให้คุณไปหาทันที อาจจะมีการคอนแทคได้เจอกันได้คุยกันแล้วพากันไปดินเนอร์ ไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลง ตอนนี้เหมือนเขากำลังแบกรับกับภาระปัญหาหน้าที่การงานการเงินของเขาอยู่ เจอเรื่องที่แบบว่าเหมือนโดนหักหลังเรื่องงาน โดนเรื่องภาระอะไรต่างๆ แต่ความรู้สึกที่เขามีความรักที่เขามีเขามีให้กับคุณนะ เขาอยากเจอคุณและก็อยากจะพาคุณไป เที่ยวไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลง แล้วก็อยากจะมีคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ขอเขาบอกว่าขอให้คุณอดทนรอเขาหน่อย เดี๋ยวเขาเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเขาจะรีบมาหาคุณทันที เขาอยากเจอคุณค่ะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณด้วย ขอให้คุณมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณพบเจอทางออกในความสัมพันธ์ และก็โชคดีกับความรัก วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ชอบกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนละ ต่อไปผู้ที่เลือก สีชมพู ขอดูพลังงานความรักของคุณและตัวตนของคุณ ว่าคุณเจอเรื่องราวอะไรนะตอนนี้ ว่าคุณอกหัก คุณเสียใจ คุณเจอเรื่อง อ่า เหมือนคุณโดนเขาทำร้าย คุณพยายามที่จะออกมา หรือคุณต้องจำใจที่ต้องออกไป คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รับความเป็นธรรม คุณแต่คุณยังคิดถึงและรอคอยเขาอยู่ อืม เหมือนสถานการณ์คุณต้องเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะในความสัมพันธ์ คุณหรือเขาอาจจะต้องจำใจที่ต้องเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องกับความสัมพันธ์นี้ แต่คุณเองก็ยังคิดถึงยังไม่ลืม และก็อยากจะเจอเขาอยู่ และคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเจอคุณไหม แต่จริงๆแล้วคุณกับเขามีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจและทำให้เสียใจต่อกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าพลังงานเป็นประมาณนี้ไปต่อ ขอดูเขาค่ะว่าพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร สถานการณ์ของคุณไม่มีความชัดเจนแล้ว เขาเองก็ อยู่ในช่วงที่ หนักใจแล้วก็ไม่มีสถานะอะไรให้กับเรา เขากำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจในเส้นทางของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขาเจอสถานการณ์ที่ไม่ง่ายเลยกับความรัก อืม เหมือนพวกคุณใช้เวลาเรียนรู้กันและอดทนกันมาพอสมควร เขาเองก็เหนื่อย เขาเองก็หนักกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เขาเองก็รู้สึกเห็นใจสงสาร อ่า ก็มีความคิดถึงคุณอยู่ แต่เขารู้ว่ามัน มัน มันเป็นไปได้ยากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนดี เขาขอบคุณที่คุณเคยดีกับเขา แต่เขาเลือก เขามีเส้นทางเลือกของความสัมพันธ์เหมือนเขามีใครอีกคน หรือมีความสัมพันธ์ที่เข้ามา แต่เขายังก็ไม่สามารถที่จะตัดจบกับคุณได้เลยไปสักทีเดียว เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจ แต่เขาก็ต้องเลือกคนของเขาหรือ แฟนใหม่หรือแฟนของเขานะคะ เนี่ยมันขึ้นประมาณนี้นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ไม่ไม่มีความชัดเจนอีกต่อไปแล้วนะคะ เขาอยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจคงจะต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง และก็คงต้องกลับไปเลือกกับอีกคนนึงกับคนในความสัมพันธ์ของเขานะคะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณดีกับเขา เขาขอบคุณในความดีของคุณด้วยความดีของคุณที่ดีกับเขา เขาเองก็ไม่ลืมคุณนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาอยากเจอเราอีกไหม เขาก็อยากคุย เขาก็อยากพูดคุย อยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยาก ปรับความเข้าใจหรืออยากทำให้อยากแบบอยากเจอคุณแหละอะอะอยากเจอคุณ ถึงแม้บอกว่า เลือกแล้วอีกคนนึงหรือตัดสินใจอยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจ แต่ก็ไม่ยอมที่จะปล่อยคุณไป ก็ยังหึงยังหวงยังอยากจะเก็บคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ แต่พอจะให้ใจเราจริงๆเต็มร้อยไหมหรือให้ความสำคัญกับเราไหมก็ไม่ได้ให้ถึงขนาดนั้น แต่อยากจะดึงเราไว้แล้วก็รั้งเราไว้ในความสัมพันธ์นี้ แต่ความจริงแล้วคุณกับเขาถูกปลดปล่อยซึ่งกันและกันแล้วนะคะ ความจริงถูกเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่างถูกเปิดเผย จริงๆแล้วคุณกับเขาควรจะต้องแยกย้ายไปทำอะไรในในชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ อืมเหมือนคุณรู้ความจริง คุณได้เห็นอะไรหลายๆอย่างกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้ว อำนาจไพ่ของอยากบอกว่าอยากให้คุณปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็ปลดปล่อยเขาปลดปล่อยตัวเองไปซะนะคะ อืมถึงแม้ว่าเขาอยากจะเจอเรา อยากจะมาหาเรา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนคบเราไว้ดึงเราไว้เพื่อ เพื่อเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งอะเหมือนเป็นหึงเป็นห่วงเราไว้แต่สุดท้ายเขาก็เลือกคนของเขาอะค่ะที่รัก อ่ะขอดูต่อแล้วจะเป็นยังไงต่อ เนี่ยเขาเป็นคนฉลาดพูดฉลาดคิดฉลาดทำเหมือนเหมือนเขาเป็นคนพูดจามีเหตุมีผลเพื่อให้คุณยอมรับในสถานการณ์นี้ เพื่อจะยอมให้คุณอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกใบที่สองของเขา อืม แล้วก็อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับไม่ไม่สามารถเปิดเผยแต่จริงๆคุณกับเขาควรจะต้องจบกันหรือ the date คือจบและเลิกลากันไปเพื่อเพื่อปลดปล่อยกันไป อย่าขังตัวเองในความรักในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้เลยเนี่ย The Devil คือความรักที่ อยู่ในความรักที่ไม่ถูกต้องนะคะอยู่ในความรักที่สุดท้ายเก็บเราเป็นความรักในความเป็นความลับเป็นความรักในความลับ เก็บเราไว้เพื่อเป็นอีกคนหนึ่ง เพื่อเวลาต้องการอยากเจออยากมีอยากมาหาเราก็มาอยากมีอะไรกับเราก็มาแต่สุดท้ายแล้วให้ใจเราไหมก็ไม่ได้ให้ใจเราสุดท้ายก็ไปเลือกคนของตัวเองเลือกคนของเขาอยู่ดี ในในอำนาจไพ่ของตรงนี้อยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณได้เห็นคำตอบสิ่งที่ถูกเปิดเผยนั่นคือสถานการณ์ถูกส่งมาให้คุณได้รับรู้แล้วว่าคุณควรปลดปล่อยตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่โลกใหม่โลกที่ดีกว่า สังคมที่อยู่ในตรงจุดจุดนี้อย่าให้ความต้องการ หรือความรักที่มันแบบนี้มาครอบงำเราและให้เราอยู่ตรงจุดจุดนี้เลยนะคะ อยากให้คุณได้ก้าวออกไปแล้วเปิดตัวเองไปเจอกับสิ่งใหม่จะดีกว่าเนาะถึงแม้ว่าเขาอยากจะเจอคุณถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณแต่ความคิดถึงความอยากเจอนั่นคือความต้องการที่เหมือน อยากมี something กับเราหรืออยากมีอะไรกับเราเท่านั้นเอง จะ take action ให้เราเป็นคู่ครองหรือให้เราอดทนรอที่จะเป็นไปได้กับความรักไหมก็ไม่เพราะเขาเป็นคนที่ฉลาดดึงทุกคนไว้ในความสัมพันธ์นี้ นะคะแต่ที่แน่ๆคือพลังงานที่เขามีกับเราสุดท้ายเขาก็เลือกคนของเขา นะคะอืมอ่ะขอคำแนะนำให้กับคุณห้าใบ คุณควรจะเลือกคนที่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ หรือไปเจอกับคนใหม่โฟกัสกับคนใหม่หรือคนที่คุณมีคนรักอยู่แล้วหรือคนที่เขารักคุณคุณควรโฟกัสกับคนนั้น คุณควรออกมานะคะกับความสัมพันธ์นี้คุณควร move ตัวเองไปเจอกับสิ่งใหม่ นะคุณจะได้พบเจอกับคนที่ จริงจังกับคุณน่ะ คนที่ดูดีมีฐานะเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณแต่เขาสามารถดูแลคุณได้ เนี่ย คุณควรที่โฟกัสที่จุดมุ่งหมายของชีวิตของคุณเองถ้าการที่จะก้าวออกมาบางทียังไม่ไม่ยังไม่ได้เจอใครแต่เราก็ควรจะก้าวเพื่อ สร้างเป้าหมายและโฟกัสที่ตัวเราโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินโฟกัสที่ความสามารถโฟกัสที่ ชีวิตของคุณจะพัฒนามันจะทำให้คุณก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ อืม คุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคุณจะสามารถประสบผลสำเร็จ เหมือนคุณต้องลืมสถานการณ์แล้วก็ความรักกับคนคนนี้ไปก่อนในช่วงนี้นะคะคุณควรจะจบแล้ว The Death คือการจบและเดินจากลา แล้วไปโฟกัสในชีวิตของคุณในความรู้ความสามารถคุณจะมีตำแหน่งหรือหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ตำแหน่งจะได้รับการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรืองานของคุณหรือการเรียนของคุณจะประสบผลสำเร็จ และก็พบเจอกับคนที่ใช่กับคนที่สามารถเป็นคู่ครองของคุณได้จริงๆและคบคุณออกหน้าออกตาและสามารถดูแลคุณได้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่อยู่ในความลับแบบนี้นะคะ โอเคตาม topic เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงเขาอยากเจอคุณไหมเขาอยากเจอแต่อยากเจอแบบไหนแม่หมอพูดไปแล้วนะคะก็ขอให้คุณโชคดีกับความสัมพันธ์ขอให้คุณ เจอกับทางออกนะจ๊ะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียด ถ้าการดูครั้งนี้มีประโยชน์กับคุณ ก็ขอให้คุณนำเก็บไปใช้ ถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่สบายใจงดดราม่านะคะ ทิ้งมันไว้ตรงนี้ แล้วก็ อ่า ขอให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ต่อไป ผู้ที่เลือกสีม่วงนะคะ ผู้ที่เลือกสีม่วง สีม่วงเป็นอย่างไร ขอดูสีม่วงสิ ขอดูพลังงาน energy ของคุณค่ะ ว่าเรื่องราวที่คุณเจอและสิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นอย่างไร อ่า เหมือนคุณมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ เหมือนทะเลาะกันเนาะ กับคนรักของคุณ อาจจะคำพูดอาคารมอีโก้ อาจจะบึ้งตึงต่อกันตอนนี้ เหมือนน้อยอกน้อยใจกันไหม เหมือนคุณรู้สึกว่า เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ถูกเปิดเผยกับความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณเองก็รัก แล้วก็คิดถึงเขาอยู่ เขาเองก็ยังรักคุณอยู่นะ แต่อาจจะ เป็นคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะเข้าหูกันสักเท่าไหร่ พูดคุยกันไม่ลงตัวนะ คุณรู้สึกว่าคุณน้อยใจหรือมีเรื่องน้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกัน ถ้าพลังงาน energy เป็นประมาณนี้ไปต่อค่ะ ขอดูพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณหน่อย อืม เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนจริงจัง เออ แต่เขาเองก็ยังมองคุณเป็นคนรักของเขาอยู่นะ อืม เขายังรักคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่บางครั้งอะ คุณเองก็อาจจะพูดอะไรไม่ค่อยจะ เอ่อ เข้าหูเขาสักเท่าไหร่ แต่เขาก็พยายามที่จะยอมคุณนะ จริงๆแล้วน่ะ เออ ทั้งๆที่เขาไม่เคยยอมใคร เอ่อ เขายังรักคุณอยู่เลย เขาก็ยังมองคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ อ่า บางทีมันก็มีเหตุการณ์บ้าง บางเข้ามาแหละ มาทดสอบกับความสัมพันธ์ของคุณ ก็มีคนเข้ามาคุย มีคนที่มาเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ แต่เขาไม่ได้เลือกคนนั้นนะ เขาก็ยังชอบและเขาก็ยังรักคุณอยู่เลยนะคะ อืม เนี่ย The Lover ขึ้นเขายังรักคุณมากๆ เขาก็มองว่าคุณเป็นแฟนของเขา เป็นเนื้อคู่ของเขา เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาก็ยังหลงใหลในเสน่ห์ของคุณ รูปร่างหน้าตาของคุณ นิสัยใจคอของคุณ ถึงแม้ว่าบางครั้งคำพูดคำจามันอาจจะเอ่อไม่เข้าใจกัน แต่เขาก็ยอมคุณนะ จริงๆแล้วเขาก็ยอมคุณ อ่า ขอดูค่ะว่าแล้ว เขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ อืม เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะ แต่บางทีหลายอย่างเขาอาจจะทำให้คุณไม่ได้มากนักในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณคุยกัน แต่เขาเองก็ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ บางครั้งก็มีบ้างแหละที่สามารถไม่สามารถทำให้คุณได้ในทุกอย่างที่คุณขอ บางบางสถานการณ์เขาเองก็รู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบว่าอยากให้ความรักเนี้ยอย่าเครียดอย่าซีเรียสได้ไหม ค่อยเป็นค่อยไป เรียนรู้บางทีก็อย่าตีกรอบ หรืออยากให้เป็นไปอย่างที่ใจต้องการได้ไหม คือเขารู้สึกอย่างนั้นนะ แต่เขาอะคือเหมือนแบบว่าอยากให้เรียนรู้กันไปอะแล้วก็รักกันไปแบบเบาๆสบายๆเออไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนค่อยคุยค่อยเคลียร์บางทีเราเขาก็รักคุณอยู่เขาก็ยังมีคุณอยู่แต่บางครั้ง มันก็มีบ้างที่แวบข้างทาง <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าใจเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจเสมอแล้วก็รักคุณเป็น number one ในใจของเขา บางทีหลายๆอย่างก็ อยากให้คุณเป็นอิสระเขาเป็นอิสระคำว่าอิสระเนี่ยไม่ได้ว่าอยากเลิกนะบางทีก็ปล่อยๆปลงๆบางบางบ้างอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปเครียดหรือตามหรือตามเช็คตามอะไรเขามากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมบางทีเขาก็อยากเป็นอิสระบ้างนะคะอืมแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีคุณเขาก็มีคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่เขาจะพยายามทำในสิ่งที่ชัดเจนและถูกต้องให้กับคุณนะอืมเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาอยากเจอเราไหม อืม เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณ เขาก็อยากเจอคุณอยู่นะคะ แต่บางทีถ้าคุยกันไม่ลงเอยลงตัวมากนะบางทีเขาก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็สุดท้ายแล้วเขาก็อยากเจอคุณอยู่ดี เพราะว่าเขาไม่เขาไม่ได้ยอมแบบนี้ให้กับใครอ่ะเขายอมคุณอ่ะเออเขาก็อยากพาคุณไปนั่งดื่มไปกินไปเที่ยวไปฟังเพลง เขาอยากเจอคุณนะอืมเนี่ยโอ้โหอยากมี something กับคุณด้วยเออคุณกับเขาก็มีเคมีเรื่องตรงนั้นอะตรงกันอืมถูกถูกถูกใจถูกจริตซึ่งกันและกันการมี something กันมีอะไรกันน่ะเขารู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่แบบว่าคลิกเขามากที่สุดอืม แต่เขาก็ไม่ได้ว่า อยากเจอเราแค่เรื่องนี้แต่มันเป็นเพราะว่าเขาก็รักคุณด้วยนะคะที่รักเขาก็รักคุณด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ถูกใจเขาด้วยเออบางทีกันอาจจะมีเขาอาจจะมีคุยบ้างแต่เขาก็ไม่ได้คิดเรื่องแบบนี้กับใครไปซัดทั้งหมดแต่เขาก็ยังคิดเรื่องนี้กับคุณนั่นก็คือว่าเขารักคุณเขาก็ต้องมีความต้องการแบบนี้กับคุณมันไม่ใช่ว่า อยากจะมีแบบนี้กับใครเสมอไปแต่เขาอะอยากมีกับคุณแล้วเขาก็คิดถึงแล้วก็อยากเจอคุณด้วยนะคะอืม เนี่ย คือคุณมีความ perfect เพียบพร้อมไปทุกอย่าง ทั้ง นิสัยใจคอบางอย่างก็เข้ากันแต่มันก็มีความพูดที่บางทีคุณอาจจะน้อยใจกัน แต่จริงๆแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนดี จริงจังจริงใจกับเขาแล้วเขาก็รู้ว่าคุณรักเขาเขาเองก็รักคุณไม่ไม่ต่างกันแต่บางทีบางอย่างมันก็มีบ้างเนาะที่มีเข้ามาทดสอบอาจจะมีแวบข้างทางแต่เขาก็อยากบอกคุณว่าเขาก็ไม่ได้รักใครนะเขาก็รักคุณเขาก็มีแค่แค่คุณบางทีบางอย่างก็ปล่อยๆหน่อยอย่าซีเรียสหรืออย่าเครียดมากนักอ่ะเขาอยากเจอคุณนะเขาคิดถึงคุณมากๆอยากมี something กับคุณด้วยเหมือนเขาจินตนาการก่อนนอนอยู่ที่คุณน่ะเขาไม่ได้จินตนาการถึงใครอ่ะเออเนาะอ่ะเขาเป็นยังไงกับเราอีก เนี่ยบางทีเขาก็เหนื่อยกับคำพูดหรือความระแวงสงสัยของเรา อืม บางทีภาระการงานการเงินเขาก็หนักอะไรประมาณเนี้ย อืม มีภาวะการหมุนเงิน ภาวะหน้าที่การงาน แต่บางทีคือทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ซึ่งกันและกันนะคะ แต่เขาอ่ะ เขารักคุณมากๆแหละ แล้วเขาก็นับถือคุณด้วย อืม นับถือตรงไหนคือรักด้วย มองเป็นแฟนด้วย แล้วก็มองว่าคุณน่ะ เป็นเหมือนเนื้อคู่ คุณเหมือนคนคนหนึ่งที่เขาอบอุ่น เขาอยู่ด้วยมันไม่ใช่แค่ความต้องการในเรื่องของร่างกายในเรื่องของเพศสัมพันธ์หรือมีอะไรกันแค่เท่านั้นไม่ใช่นะคะ แต่เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่ คุณคือ คนที่เขาแบบอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุข เขามองว่าคุณเป็น เป็นคนที่จริงจังจริงใจกับเขามากที่สุด อืม และเขาก็รักคุณและก็อยากเจอคุณและก็คิดถึงคุณ แล้วก็ยังเคารพ แล้วก็ให้เกียรติคุณนะคะ อืม ถึงแม้ว่าเขาก็อยากจะบอกว่า เออ ก็มีบ้างนะที่แบบแวบข้างทางแต่ไม่ได้มีอะไร อืม ก็อาจจะมีคุยบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่บางทีก็เหมือนปล่อยๆเขาหน่อย อย่าเพิ่ง อย่าซีเรียสหรืออย่าเครียดมากนัก อืม แต่ใจเขาทั้งหมดเขาก็มีให้กับคุณและก็คิดถึงคุณมากๆ และก็อยากมาหาคุณมากๆ โอเค ขอให้คุณมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณเคลียร์สถานการณ์หรือปัญหาที่น้อยอกน้อยใจกันได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย